สวัสดีตอนเช้าจ้าวันนี้เราจะต้มน้ำตะไคร้กินกัน กินเพื่ออะไร ต้องไปศึกษาใน Google ดูนะ มีประโยชน์หลายทาง แต่ที่แน่ๆกินแล้วฉี่ดีมากเลย ขับปัสสาวะ กินแล้วฉี่ สับออกก่อน เอาอันแก่ๆมันออก ประโยชน์ทั้งหลายต้องไปหาอยู่ใน Google แพทก็อธิบายไม่ถูกหรอก ต้องไปหาอ่านดูนะจ๊ะ แพทก็อ่านใน Google มาเหมือนกันแหละ ประโยชน์เนี่ยแพทก็ไม่รู้หรอก เข้าไปอ่าน ทีแรกน้อยเขาแนะนำให้กินก่อน น้อยแนะนำให้กินก็ยังอื่นๆอยู่ยังไม่กิน ได้เลิกยามยามดี ก็เลยไปหาศึกษาใน Google เออโอเค ประโยชน์นู่นนี่นั่นก็เลย ไปซื้อ เนี่ยหนึ่งเหรียญหมดเนี่ยเนี่ยไปซื้อตลาดนัดมาเนี่ย เนี่ยหกแท่งเนี่ยหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อน นี่น้อยเขาแนะนำให้กิน เขาบอกตั้งหลายรอบไปแหละ แพทก็ยังไม่ได้กิน ไม่ได้กินวันนั้นไปตลาดนัดเห็นเขาซื้อก็ยังอื่นๆอยู่ ว่างๆก็เลยไปหาดูใน Google ว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง โอ้โห เข้าไปดูประโยชน์มากมาย ก็เลยเอามั่ง เอาตามกัน กินตามกันไป ทุบก่อน แพทจะทุบก่อนบางคนเขาก็หั่นเอาไปตากเป็นตะไคร้แห้งเอามาชงเป็นชา ก็แล้วแต่สะดวก แพทไม่สะดวกตากหรอก ต้มมันสดๆอย่างนี้แหละ คนขยันเอาไปหั่นไปตากแห้งแล้วก็มากินก็ไม่เป็นไร แพทกินสดๆอย่างนี้เลยทุบก่อน แค่นี้แหละไม่ยาก ทุบเสร็จแล้วก็หั่น หั่นเป็นดุ้นๆ ใส่ลงไปในกานี่แพทมีกา เนี่ยกาต้มน้ำเนี่ย ใส่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็ไปต้ม ต้มจนกินมันตรงจืดนั่นแหละ พอมันจืดแล้วเราก็ทิ้งแล้วก็เอามาใส่ใหม่ ก็ต้มใหม่ ก็ต้มหม้อนี้คงจะต้มได้สองสามรอบแหละ กว่าจะจืดอะ มันจะมีรสเผ็ดๆหน่อยนะ บอกไม่ถูกก็รสตะไคร้นั่นแหละ เหมือนรสต้มยำไหม <laughs> ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็เป็นต้มยำไปเลย ใส่น้ำ แล้วเราก็จะใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปในหม้อ เอาน้ำกินใส่ ใส่น้ำกิน ไม่ใส่น้ำก๊อกนะ ใส่น้ำกินเนาะ แล้วเราก็ไปต้มให้มันเดือด แล้วก็ปิดฝาแล้วก็มาชงกินเป็นชาก็ได้ กินใส่น้ำแข็งก็ได้แล้วแต่เรา พอมันเย็นแพทก็กินอากาศร้อนๆแพทก็กินใส่น้ำแข็ง ตอนเช้าๆก็กินกินเป็นน้ำอุ่นๆเอา กินเป็นน้ำชา กินแทนน้ำชาไป กินเนี้ยเริ่มกินอย่างนี้มาสองวันแล้วนะ โหวันแรกกินฉี่ โหฉี่ดีมาก ขับปัสสาวะ ฟอกไตนะ ล้างไต ล้างสารพิษ ขับปัสสาวะดีมาก เข้าไปอ่านดู ไม่ต้องเอาเต็มมากนะ เดี๋ยวมันล้น แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วเราก็เอาไปต้ม ไม่ยากเลย แล้วเราก็เอาไปต้ม ไม่ต้องปิดฝาหรอก แพทกลัวมันจะล้นไง ก็เลยต้มไว้อย่างนี้แหละ นี่แหละเราก็ต้มเป็นชากินไปเลย นี่แหละน้ำตะไคร้ที่แพทกินอยู่ทุกวัน กินกันน้อยสองคน ดูซิว่าใครจะผอมก่อนกัน กินลดหน้าท้อง แข่งกันกินน้ำ น้ำตะไคร้กับน้อย ดูใครจะผอมก่อนกัน แต่น้อยเขาผอมกว่าแพทอยู่แล้วแหละ ตัวเขาเล็กกว่า <laughs> โอเคไปละ บ๊ายบาย